ผู้ที่ยังมีที่พึ่งในภายนอกไม่พึ่งพระรัตนตรัยอย่างถูกต้องนะไม่ได้มีลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธาที่แท้จริงเขายังไม่เข้าใจธรรมะชั้นลึกนะ,ะที่เรียกว่าอิทัปปัจจยตาปฏิจจสุบาทธ,ธรรมะที่เป็นปฏิจจสมุปปันธรรมธรรมชาติที่อาศัยการเกิดขึ้น ไม่รู้ข้อบัญญัติของพระศาสดาที่พูดผิดไม่ได้นะผู้เจ้าพูดผิดไม่ได้นะบางทีเขาก็ลบศาสดานะถามว่าเนี่ยห้อยพราเนี่ยเนี่ยชาวพุทธแน่เลยนะห้อยพราเนี่ยแต่จริงๆะเป็นชาวสมณพราหมณ์เราอื่นนะนะไม่ได้ชาวพุทธเลยนะถ้าพุทธแท้เนี่ยไม่ห้อยนะอ่าพุทธแท้ไม่ห้อยแต่การไม่ห้อยไม่ใช่เคารพไม่ไม่ใช่ไม่เคารพนะอืแต่การห้อยกลายเป็นไม่เคารพนะ ไม่เคารพธรรมไม่เคารพธรรมมะเพราะว่าเขายัางดำรงไว้ซึ่งมิจฉาทิฏฐิเรื่องกรรมเเพราะ้ากำลังเข้าใจผิดว่าสิ่งนั้นเนี่ยบรรดาลสุขทุกข์ให้สัตว์ทั้งหลายได้นะทำให้สัตว์อยู่รอดปลอดภัยนะพ้นจากอุบัติเหตุเพศภัยต่างๆซึ่งพระศาสดาตรัสว่านี่เป็นมิจฉาทิฏฐิเข้าใจผิดเธอเข้าใจผิดไม่ต่างกับสมณพราหม์เหาอื่น ที่คิดว่าเดินลงสู่น้ําในเวลาเช้ากลางวันเย็นแล้วก็บาปกรรมหมดนะเพราะว่ากระแสน้ําจะพัดพาเอาบาปกรรมออกไปหรือบางพวกก็บูชาไฟก่อกองไฟมาแล้วก็ก้มปราบกองไฟถ้าขอปรงบาปข้าขอปรงบาปชานุูสงีก็บอกว่าบาปกรรมหมดแล้วนะปรงไปแล้วเรียบร้อยนะหรือนี่คนนาตบุตรก็บอกว่ายืนเฉยเฉยอย่าก้าวขาไปนะอย่าก้าวถอยกลับไม่กระทากรรมทางกายชื่อว่า เผากิเลนละเผากร,รมหมดไปละกร,รมใหม่ไม่ได้สร้างกร,รมเก่าก็จะหมดไปอืมแต่มองไม่เห็นว่าจิตเนี่ยมีการเคลื่อนตลอดเวลาเลยป,ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยเข้าใจเรื่องกรรมผิดไม่เข้าใจเรื่องกรรมผิดไม่รู้จักกรรมที่แท้จริงก็แก้กรรมผิดเนี่ยอ่าก็หลงไปแก้ตามแบบปุถุชนหรือสมณาาพราหมณ์เราอื่นเพราะไม่รู้จักกรรมจริงๆดังนั้นกรรมจริงๆคืออะไรก็คือตัวอารมณ์ความคิดเหล่านี้แหละ ที่พระศาสดาเนี่ยโยงอธิบายเนี่ยเรื่องเงี้ยตั้งแต่วิญญาณถิติที่ตั้งวิญญาณว่าเปรียบเหมือนดินนะอ่าวิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืชนะน้ําเปรียบเหมือนนันทิราคะนะที่ตั้งวิญญาณมีสีนะรูปเวทนาสัญญาสังขารและการที่เธอคิดถึงสิ่งใดดําริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังหรือปับลงไปในสิ่งใดนะสิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณนะ มันเปรอเหมือนผืนนานะวิญญาณคือมเมล็ดพืชนะและมันคือภพนะที่ตั้งวิญญาณคือพบและพบคือผืนนาและผืนนาคือกรรมกรรมคือผืนนากรรมคือพบคือที่ตั้งวิญญาณคืออารมณ์ที่เราคิดนึกอยู่ทุกขณะนี้คือกรรมที่ถูกต้องซึ่งเมื่อคนรู้ข้อธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าจริงๆแล้วนะ สิ่งมงคลต่างๆจะหมดราคาไปเลยเพราะรู้ว่ามันช่วยอะไรไม่ได้นะดังนั้นเขาฟังใครเขาฟังผู้ที่ต่ำกว่าพระพุทธเจ้าฟังตามๆกันมาหรือผู้รู้ท่านใดในโลกหรือเขาฟังพระพุทธเจ้านะถ้าเขาเป็นเอกันตะคาโตนะตถาคเตเอกันตะคโตอภิปัสสันโนเขาจะเชื่อพระพุทธเจ้าผู้เดียวนะ เขาจะเชื่อผู้เจ้าองค์เดียวเหมือนเจ้าสักยะมาหานาม,มาตนะต่อให้พิขุทั้งหลายพิกุณีทั้งหลายอุบาสกอุบาสิกาสมณะพรามเทพมันพรหมหรือใครๆในโลกนะพูดอย่างหนึ่งแต่ถ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์กราบอีกอย่างหนึ่งข้าองค์จะฟังพระผู้มีพระภาคเจ้าขอพระผู้มีพระภาคเจ้าโปรทรงจําหม่อมฉันว่าเป็นผู้มีความเลื่อมใสยอย่างนี้นี่คือความเลื่อมใสในลักษณะของโสดาบานันจะต้องเป๊ะ มั่นคงหนึ่งเดียวนี่คือชาวพุทธที่แท้จริงยืนข้างพระพุทธเจ้าไม่ยืนข้างสมณพราหมณ์เหล่าอื่นการที่โยมมีเครื่องรางของกันโยมกำลังยืนข้างสมณพราหมณ์เหล่าอื่นและโยะมกำลังเดินกลับหลังกับพระพุทธเจ้าไม่ต่างกับสุนัขตา <c oughs> สุนัขตามาบวชกับพระเจ้าก็ดูเหมือนศรัทธาเดินตามหลังพระเจ้าไปแต่เวลามีข้อสงสัย ลีกออกไปถามธรรมะกับปลกษาชกเดรัจฉีเหล่าอื่นไปถามธรรมะกับอาเจละกะนักบวชเปลือยนะนักบวชเปลือยตอบไม่ได้ก็ตะคอกใส่มายังกลับมาเล่าให้ผู้เจ้าฟังว่าแหมได้ทาพระรหัรูปหนึ่งไม่สบายใจซะอีกผู้เจ้าก็เรียกโมขะบุรษก็ยังไม่รู้สึกกลัวนะกลับมาว่าผู้เจ้าว่าผู้เจ้าอิจฉายเขาลุ้อยไงเนี่ยโอ้โหนะ เจอไปสองรอบสุนัขตาไม่บวชกับผู้จ้าแล้วไม่เอาแล้วผู้จ้าในขี้ฉายดังเลยเลกอ,ออกจากผู้จ้าไปลักษณะนี้เรียกว่าผู้เห็นอยู่ย่อมไม่เห็นเข้ามาสู่ธรรมวินยัยอันตถาคตประกาศไว้ไดีแล้วถูกประกาศโดยสัมมาสัมพทะแต่กลับไปเห็นว่าธรรมะอันอื่นมีคุณค่ากว่าดีกว่ายิ่งกว่านะผมก็เรียกว่าผู้เห็นอยู่ย่อมไม่เห็นอย่างเงี้ยอ่านั้นถ้าเราเป็นผู้เห็นอยู่ ตัดเอาคําว่าย่อมไม่เห็นออกไปเนี่ยคือผู้ที่เห็นแล้วว่าทำวินัยอันตรฐาคตรประกาศไว้ดีแล้วเนี่ยคือสิ่งที่เป็นมงคลสูงสุดเป็นอากาลิโกนะใช้ได้ตลอดกาลไม่มีข้อผิดเป็นธรรมะที่ถูกประกาศโดยสัมมาสมัมพุทธะอุเจ้าบอกธรรมะที่ไม่ถูกประกาศโดยสัมมาสมัมพุทธะธรรมะนั้นไม่ดีถึงแม้สาวกจะปฏิบัติได้ดีได้ตรงตามธรรมะแบบนั้นก็จะให้ผลไม่ดีเช่นกันอย่างนี้ คือไม่สามารถเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้ไม่สามารถหลุดพ้นไปจากกองทุกได้นะทําจนให้หลุดพ้นจากทุก์ไม่ได้งนั้นเครื่องรางของขังพิธีกรรมต่างๆทั้งหมดช่วยให้เราพ้นทุกไม่ได้พระพุทธเจ้าปฏิเสธเธอกําลังเข้าใจผิดมีพระสูตรตัดไว้เป็นสิบสิบพระสูตร <c oughs> ในมหาจัตารีสกังธรรมภะปลายยางบอกเลยว่าอริบุคคลไม่ทําเดลฉานวิชานะพระองค์ตัดอีกหนึ่งพระสูตรว่า ถ้าปุถุชนทั้งหลายจะสรรเสริญตถาคตให้ถูกต้องตามที่เป็นจริงนะให้สรรเสริญมาตถาคตไม่ทําสิ่งเหล่านี้แล้วในหะลักฐานวิชา,ามีประการต่างๆการดูหมอดูเลิกดูยามการสอกข้อการปลุกเสกการเป็นหมอปลุกเสกการลดน้ามนต์การคมน้าํามนต์โยมเคยเห็นไหมว่าพระพุทธเจ้าเคยประพฤติสิ่งเหล่านี้มามีไหมไม่มีและมีไม่ได้เพราะพระพุทธเจ้าประกาศว่าท่านไม่ทําสิ่งเหล่านี้ และพระศาสดาของเรานั้นพูดอย่างไรจะทําอย่างนั้นและทําอย่างไรจะพูดอย่างนั้นนะเป็นคุณสมบัติที่ว่าตรงไปตรงมาเป๊ะและคนเดียวในโลกที่ตรงแบบนี้ได้จึงถูกขนานนามว่าตถาคตนะนี่คือองค์คุณของศาสดาเราในพุทธศาสนานี่คือความรู้ที่แท้ที่เราชาวพุทธเนี่ยต้องรู้นะและเมื่อเรารู้ตรงนี้แล้วเนี่ยสิ่งต่างๆเนี่ยเราจะเลิกหมดเลย จะหมดราคาเพราะเราจะยืนข้างพระพุทธเจ้าเรายืนข้างพระพุทธเจ้าเพราะเราต้องการความรู้ที่พ้นทุกข์ได้จริงที่ให้ผลประเสริฐจริงเวสารัสธรรมสี่ประการพระพุทธเจ้าก็บอกแล้วทําเราได้ที่รงบัญญัติแล้วเป็นโทษแล้วบอกว่าไม่เป็นโทษไม่มีนะพระพุทธเจ้าฟันธงเลยว่าไม่มีนี่เป็นกําลังของตถาคตอย่างหนึ่งที่ทําให้ตถาคตเป็นผู้กล้ากล้าเป็นผู้อาถรรพ์บรรลือศีหนาศในหมู กรมบริษัทคัตยาบริษัทเทศบริษัททั้งหลายตถาคตไม่เคยท่านคล้ามเลยไม่เคยสะดุ้งหวาดเสียวในบริษัทเหล่านี้เพราะท่านรู้ธรรมจริงเป็นผู้ตรัสรู้จริงเป็นผู้สิ้นอาสวะจริงเป็นผู้รู้ว่าทมที่มีโทษคือมีโทษและการบัญญัติธรรมใดที่เป็นประโยชน์ทมนั้นก็มีประโยชน์ให้ผลแก่ผู้ปฏิบัติได้จริงนี่เป็นอย่างนี้ดัง <c oughs> นั้นคติของผู้มีมิจฉาทิฏฐิคือ เกี่ยวข้องกับเดรัจฉานวิชาทัติของเขามีสองอย่างคือนรกหรือกาเนิดเดราาัจฉานนะซึ่งพระเจ้าพูดผิดไม่ได้แล้วทําไมเราจะเอาตัวลงไปสู่นรกเดรัจฉานอีกใช่ไหมเพราะไปเพียงไปเชื่อเขาทําตามตาม,ตามกันมาไปเชื่อสมณพรามหมณ์เราอื่นไปเชื่อท่านผู้รู้ท่านอื่นที่ไม่ใช่สัมมาสัมพุทธะเรากําลังหาโทษใส่ตัวเองใช่ไหมเพราะความที่เราศรัทธาไม่พอตอพระพุทธเจ้า แค่นั้นเองนิดเดียวใช่ไหมนั้นเพียงเราศรัทธาและมีศรัทธาอย่างถูกต้องจริงว่าพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่ถูกต้องไม่มีผิดแล้วเราลองทําตามท่านความเป็นมงคลไม่ใช่ว่าเฮ้ยวันนี้เราออกจากบ้านแล้วเราห้อยผ้าราคาหลายล้านออกมาเรารอดแล้วไม่ใช่ความเป็นมงคลเลยนะเป็นอัปมงคลด้วยซ้ำคือเพราะเป็นวิชาที่ตีไม่อัปมงคลหรอพายมโยมไปสู่นรกก่ำเดชฌาเปลววิสัยใช่ไหม อพอพูดอาไปมงคลนี่โอ้ว่าแรงเลยนะแต่จริงๆมันโยงไปตรงนั้นจริงๆอ่ะเพราะมันคือโยงไปสู่มิจฉาทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิโยงไปสู่นรกและกําเนิดเดชานแล้วมันตกลงมันเป็นมงคลหรือไม่มงคลโยงก็คิดเอาเองแล้วกันนะใช่ไหมถ้าโยมงตายไปในขณะนั้นยังอยู่กับมิจฉาทิฏฐิอะไรจะเกิดขึ้นกับเราจริงๆพระพุทธเจ้าเมตตาอยากให้เราเนี่ยพ้นจากอบายทุกติวินิบาตนรกพ้นจากมิจฉาทิฏฐิแต่สิ่งเหล่านี้ ทิฏฐิเหล่านี้เป็นกําลังของปุถุชนปุถุชนละไม่ได้นะังนั้นเขาจะมองตรงข้ามกับพระพุทธเจ้านะพุทธเจ้าจึงบอกว่าโอ้โ oh, หสัตว์เนี่ยส่วนใหญ่มีทุลีในดวงตามากนะสัตว์ที่มีทุลีในดวงตาน้อยมีนิดเดียวนะอ่าดังนั้นคนที่มนุษย์ทั้งโลกที่ตายแล้วเนี่ยลงอบายเยอะไหมเยอะเท่ากับดินในมหาปตาพีที่รอดมาเป็นมนุษย์ไปเป็นเทวดาเท่ากับเศษดินปลายเล็บ นิดเดียวเทียบกับดินทั้งโลกนะเทียบกันไม่ได้เลยนี่คือความจริงที่ผู้เจ้าก็พูดผิดไม่ได้เช่นกันใครตําหนิผู้เจ้าเรื่องนี้ก็ไม่ได้อีกเช่นกันใครไม่ถอนทิฏฐิตําหนิผู้เจ้าเนี่ยผู้เจ้าบอกเหมือนถูกนําตัวไปสู่นรกนะอย่างนี้เพราะทิฏฐิมันก็คือความคิดความเห็นยมกําลังคิดตําหนิพระพุทธเจ้าไม่เชื่อพระพุทธเจ้าและเห็นว่าผู้เจ้าพูดผิดไม่บรรลุจริง พูดด้วยการคิดติดตึกเอาคาดคเนเอาพระเจ้าบอกเนี่ยความคิดเนี้ยนาพาเธอไปสู่นรกอย่างเนี้ยอ่าเพราะมันเป็นกลุ่มของวิช,ชาทิฏฐิอย่างหนึ่งใช่ไหมแต่ทีนี้เมื่อเราเชื่อละวไอ้พระเจ้าพูดจริงเออแต่พระเจ้าพูดอย่างนี้นะเราก็ต้องมามาไขค,ควรเปรียบเทียบแล้วว่าสิ่งที่เราทําและสิ่งที่เราเชื่อเนี่ยเราเชื่อใครและเราทําไปแล้วเนี่ยถามว่าเราทําเพื่อบูชาใคร แต่ไม่ใช่พระพุทธเจ้าเนะนะเรากำลังให้น้ำให้ข้าวให้ดอกไม้กับสารพระภูมิเราก็โอ้ขอถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเรากำลังเข้าใจผิดเนะเข้าใจผิดแบบกลับหน้ากลับหลังเลยเพระพุทธเจ้าปฏิเสธเรื่องพวกนี้หมดยมไม่มีเทวดาที่ไหนนะมานั่งอยู่ในสารพระภูมินะไม่มีนะเทวดาเขาได้สุขทิพย์อายุทิพย์วันอาทิพุทธเจ้าบัญญัตินะสารพระภูมิไม่ใช่ของทิพย์นะ เป็นดินน้ำไฟลมที่หยาบนะอ่นั้นเขาได้สิ่งอันเป็นทิศนะไม่ใช่คุณสมบัติของเทวดาที่จะมาอาศัยเข้าใจไหมเพราะ <c oughs> น,นั้นเราต้องปรับความเห็นในเรื่องพวกนี้ให้ถูกต้องตรงก่อนนะไม่งั้นวิชาทิฏก็ยังครอบเราอยู่และผู้เจ้าบอกเนี่ย ที่ว่าในพระสูตรเนี่ยว่าถ้าปุถุชนจะสรรเสริญพระองค์เนี่ยนะให้ถูกต้องด้วยเรื่องของศีลเนี่ยศีพลพธิเนี่ยคือให้สรรเสริญอย่างนี้ว่าตถาคตไม่ทําอย่างนี้แล้วและพระองค์ยังบอกว่าการที่สรรเสริญด้วยองคุณทั้งหมดเหล่านี้ที่กล่าวมาเป็นสิบๆหน้าเนี่ยนะยังเป็นเพียงของเล็กน้อยนะจริงๆตถาคตเนี่ยมีองคุณมากกว่านั้นอีกเยอะม่พูดแค่กายกับวาจานะ ยังไม่พูดเรื่องอิทธิปาฏิหารอาเทศนาปฏิหารนะทิพยญจักผูโสดอันเป็นทิพย์นะองคุณต่างๆอาเทศนาทุกอย่างได้หมดเลยนะสิ่งเหล่านั้นยังมากมายมหาศาลกว่าเรื่องของสิ่งเหล่านี้และที่เลิศกว่านั้นเรื่องคืออาสวะขยยายยานยาในการสิ้นไปแห่งอาสวะใช่ไหมนะไม่ต้องกลับมาเกิดอีกเราไม่ทราบหรือว่า ถ้าเรายังอยู่กับมิจฉาทิฏฐิตายแล้วคติที่ไปคือนรกกำเนดโดยฌานปริวิสัยเสียส่วนมากนะต้องได้รับแน่นอนเครื่องรางของขัง,งช่วยอะไรโยไม่ได้เลยอิธิปฏิหารช่วยอะไรโยไม่ได้อาเทศนะปฏิหารช่วยอะไรโยไม่ได้นะปฏิหารทุกชนิดช่วยอะไรไม่ได้พระองค์จึงตัดกับเกวัตตาว่าพระองค์รู้สึกอดึดอัดขยะกขยงเกลียดชัง ต่ออิทธิปฏิหารและอาเทศนาปฏิหารเป็นอย่างยิ่งทำไมพระพุทธเจ้าของเราจึงมีความรู้สึกอย่างนี้มีความเห็นอย่างนี้ใช่ไหมไม่ใช่มาตำหนิปุถุชนทั้งหลายแต่กำลังมาเปิดธรรมที่ถูกปิดกำลังมาทำเขียรุลีในดวงตาที่มีมากเนี่ยให้มันน้อยให้มันเบาบางลงด้วยความเมตตาที่จะยังสัตว์เนี่ยให้เข้าถึงมรรคผลนิพพานต่างหานะ สัตว์ต้องมองออกว่าเฮ้ยไม่ใช่มามาตําหนิมาอะไรนั้นสมณพราหมณ์หลายเหล่าที่ฟังพระเจ้าแล้วก็ประกาศตนขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นสารณะนะ,ะเหมือนการหงายของที่ความเปิดของที่ปิดบอกทางแก่คนหลงทางหรือการส่องประทีปในที่มืดนี่คนมีสมาธิจะฟังพระเจ้าแล้วจะเกิดความรู้สึกอย่างนี้น,นั้น อนุสาสนีปฏิหารของะพเิ้าเนี่ยคือกระแสแห่งธรรมที่เมื่อถูกต้องบุคคลแล้วใครเล่าจะพึงรู้ได้นอกจากตถาคตคนคนนั้นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะไปในทางที่ดีขึ้นไม่มากก็น,น้อยนะไม่ช้าก็เร็วมันจะมีพัฒนาการขึ้นไปขึ้นไปพัฒนาการไปสู่การหลุดพ้นนั่นเองนะการที่ต้องพูดเรื่องของเดราัานวิชาบ่อยเพราะมันมันเต็มประเทศเลยโยมมันเต็มประเทศ พิธีกรรมรรมิจฉาทิฏฐิมันเต็มประเทศนะไม่ใช่อยากจะไปมีศัตรูนะแต่อยากให้เขาหลุดพ้นจากสิ่งที่ผิดเข้ามาหาสิ่งที่ถูกนะแต่คนที่จมอยู่กันนั้นสิ่งนั้นลึกๆก,ก,ก็ยังมองไม่ออกถึงความเมตตาของพระพุทธเจ้าว่าพุทเจ้า,านี่เมตตานะนะพระเจ้าเมตตาสัตว์โลกนะเกิดมาเนี่ย เพื่อแก้ปัญหาความแก่ความเจ็บความตายนะมาดึงสัตว์ให้ออกจากอวิชชาความลุ่มหลงออกให้พ้นจากความเข้าใจผิดนะ,ะไม่ใช่ไปดูถูกดูแคลนอะไรไม่ได่เป็นความดูถูกมันเป็นความจริงนั้นพระเจ้าประกาศสัจจะความจริงอนุสาสนีปฏิหารเป็นคำที่เป็นอากาลิโกถูกต้องตรงจริงตลอดนะนั้นชาวพุทธเป็นจำนวนมากนะ แล้วก็ทั้งบริษัทสี่นั่นแหละทั้งภิกขุภิกุณีอุบาสกอุบาสิกานะเป็นจำนวนมากเราก็ต้องให้องค์ความรู้พวกนี้อยู่เรื่อยๆเป็นระยะระยะแต่องค์ความรู้พวกนี้ถ้ามามองอีกทีหนึง่งมันจะถูกละไปไม่ได้ถ้าเขาไม่มีความรู้ที่ถูกต้องถ้ายอมไปพูดอย่างเดียวว่าให้เขาละแล้วละทำไมละ่ะ เขาไม่เห็นประโยชน์ไม่เห็นโทษของการมีสิ่งเหล่านี้นะการมีอสสรพิษอยู่ก็ยังไม่รู้ว่านี่คืออสสรพิษการถือทิฏฐิที่ผิดอยู่ก็ยังไม่รู้ว่าเรากําลังถือทิฏฐิที่ผิดอยู่เพราะเขาไม่เห็นโทษนะและประโยชน์อะไรเล่าที่จะโยนสิ่งเหล่านี้ทิ้งจะได้ประโยชน์อะไรมองไม่เห็นคนที่เข้าไปแนะนําจะต้องมีสุตตะมากพอ จะต้องชี้โทษชี้ทางประโยชน์ให้เห็นนะเขาถึงจะค่อยๆค,คลายออกมาได้ใช่ไหมนะต้องอธิบายให้เขามีความรู้ในเรื่องของกรรมที่ถูกต้องเหมือนกับสุสีมะเนี่ยอยากปลอมบวชเข้ามาอยากมาได้อีกที่ปฏิหารอาเทศนาปฏิหารทิพยจักขูโสดันเป็นทิพพระศาสดารู้แล้ว ผู้เจ้าของเราก็เลยเรียกเข้ามาคุยเรื่องปฏิจจสมุปบาทคุยไปก็อธิบายนะชรามรณะมีเพราะอะไรพ่อชาติชาติมีเพราะอะไรนะไล่สายปฏิจจสุวบาทไปไล่ไปไล่มาสุสิมาเข้าใจนะ,นะมีความจําเป็นไหมที่การบรรลุอรัตผลเนี่ยจะต้องมีอิทธิปฏิหารไม่จําเป็นแลอยากได้ไหมอิทธิปฏิหารไม่อยากไดนะ้หมดความอยากไปเอง เครื่องรางของขังก็จะทิ้งไปเองถ้ายมเข้าใจสิ่งที่ถูกต้องวันนี้คนที่ห้อยเครื่องรางของข,องของังถ้าให้ก่อกองไฟ,ฟบูชาโ้มกลับกองไฟออามานนเ,เขายัายางไม่เอาเพราะเขาไม่เชื่อเดรัจสาราวิชามีหลายประเภทนะติดประเภทนี้ไม่ติดประเภทนี้ติดประเภทนี้ไม่ติดประเภทนี้นะแต่มันเหมือนกัน โดยหลักการว่าคิดว่าสุขทุกข์หรือกรรมเกิดจากผู้อื่นบันดาลมีกองไฟบันดาลมีน้าศักดิ์สิทธิ์บันดาลน,นะมีเครื่องรางของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภูเขาศักปปดิ์สิทธิ์รกขเจดีศักดิ์สิทธิ์สวนป่าศักดิ์สิทธิ์นี่ผู้เจ้าบัญญัติหมดนะสิ่งที่โยมกราบทุกคืนนะพุทธังสรนังกะฉามิเนี่ยบัญญัติอย่างเนี้ยนะแต่เราเนี่ยไม่รู้ว่าพราะองค์บัญญัติอะไร แต่โอ้โหศรัทธานะผู้เจ้าเนี่ยศรัทธาไม่งั้นไม่ห้อยหรอกนะอ่าใช่ไหมอ่ะอันนี้คนเราบอกว่าเฮ้ยห้อยเพราะระลึกถึงแล้วเราไม่ห้อยไหมเราไม่ห้อยเสียวไหมอ่าเนี่ยต้องลองทํากลับกันดูมั่งนะอืมเีม้พระภูไม่มีอะไรหรอกตั้งๆไปงะลองถอนไหมไม่กล้าถอนหรื <laughs> เดี๋ยวมันเล่นเราอะนะเ <c oughs> ดี๋ยวมันหักคอเนี่ยใช่ไหมพอลองให้ทํากลับกันเนี่ยยไม่กล้าว่ะใช่ไหม อ่าเนี่ยแต่ก่อนมันตั้งอยู่ร้านค้าก็ไม่มีใครไปไหว้มันนะอืมตามร้านค้านี่เต้ไปหมดเลยเนะโยมไปซื้อมาก็ได้ไม่ต้องอะไรไปซื้อมาปุ๊บไปตั้งอยู่เนะี่ยเอามาตั้งหน้าวัดก็ได้นะเดี๋ยวมีคนไหว้ตลอดหนอะยอ่าใช่ไหมมันศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาทันทีเลยแล้วโยมคิดว่าจะมีเทวดาหอมานั่งแต้อยู่งั้นรับไหว้โยมตลอดไหมนะโยมเดินผ่านนะอุ้ยไหว้ผู้ใหญ่เขาไหว้ผู้ใหญ่ใช่ไหม มันมีหรือเปล่าผู้ใหญ่ให้ไหว้แล้วต่างพบกันนะรู้ได้ไงใครเกิดก่อนเกิดหลัง,างการเกิดก่อนเกิดหลังต้องวัดจากชาติเดียวกันนะวัดจากต่างพบนี่ไม่รู้นะใครเกิดก่อนเกิดหลังเทวดาสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนกันมานะเทวดา,านี้ตายผู้เจ้าเล่าเนี่ยพอตายมาปุ๊บก,ก็มาบวชบวชก็มาประพฤติปฏิบัตินะทําฌานสี่ได้ย้อนไปดูอดีตได้อ๋อตัวเองเคยเป็นเทวดานะแต่เทวาเพื่อนกันเนี่ยยังไม่ตาย โอ้ม right right ีอัตราบางอย่างที่เที่ยงอัตราบางอย่างไม่เที่ยงทิฏฐิเหล่านี้เกิดขึ้นอธิบายไว้ในทิฏฐิหกสิบสองแล้วถามว่าพอเราเกิดมาเป็นมนุษย์เราบอกว่าอุ้ยป้ายเทวดาดีกว่านะเขาแก่กว่าจริงๆตัวเองแก่กว่าเขาในสมัยก่อนเลยตายมาก่อนนะตกลงใครแก่กว่าใครแล้วเวลาวัดกันต่างพบวัดความแก่กันได้ไหมไม่ได้ยมเวลาวัดความแก่ยมเอาอะไรมาวัดน่ะใช่ไหมเนี่ยเห็นไหม มันต้องวัดตลอดสงรรังสารวัฏเนี่ยแล้วตลอดสงรรังสารวัฏใครเกิดก่อนใครหลังใครใครจะไปวามวามรู้อ่ะไม่มีใครแก่กว่าใครหรอกโยมนะเออมันนับไม่ได้นับไม่ถ้วนเข้าใจไหมอ,อ่าเนี่ยนี่คิดต้องคิดให้หมดนะคิดให้รอบครอบนะดังนั้นเวลาผู้เจ้ามาพูดเรื่องความแก่เนี่ยจากการเกิดผู้เจ้าไม่ตกเลยนะนับจากการเกิดอืมเพราะนั้นต้องพกต่อพกเนี่ยชาติต่อชาติเดียวกันเนี่ยนะแม่ไก่ ออกไข่มาแปดฟองสิบสองฟองก็ดีนะลูกไก่ตัวได้เจาะกระป๋อปฟองไข่ออกมาได้เป็นตัวแรกตัวนั้นควรถูกนับแล้กเรียกว่าเป็นผู้พี่ใช่ไหมต้องเอาจากฟองเออคอ,อกเดียวกันนะใช่ไหมอ่มันไปนับต่างครบต่างชาติกันไม่ได้นะนี่เห็นนะความแยกทายของผู้เจ้าเห็นไหมอ่ละเอียดหมดตำหนิท่าไม่ได้เลยไม่ผู้เจ้าไม่เคยบอกแหมเนี่ยไปไหว้ผู้ใหญ่นะอะไรนะ ชอบพูดกันจังเลยนะอืมไม่มีใครเป็นผู้ใหญ่อะไรหรอกโยมนะ